สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน พอๆกับซ่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง
อ้าวเหี่ยวแล้วท่านผู้ชมแทนเหี่ยวแล้ว
อยู่เทียงนา
น้องแทนเหี่ยวแล้วเนี่ย
บรรยากาศยามเช้าๆ
แต่ว่าแกก็แกกางเกงโอ้โห ลากถอดเสื้อเลยได้แทน
อากาศครึมๆแต่ฝนสิตก เอาส่งมาใส่เด้อเฮ้ย ไปเอามาใส่ให้หลานนะ
นั่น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 
ขึ้นมายังเสือนะ
นั่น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 
สวัสดีป้าลุงนะแม่ลูก สบายดี
ทูจ้า
ถูย่าไว้ไว้ อ่ะพรพรซะพร เออพร พรไว้ไว้
ลงส่ง
เออพร
เบิ่ง
อ่ะพรลูกพร
สองมือสองมือ
สองเบื้อง
สองมือ สองเบื้อง เอาฮะผ่านก่อนเอ้ย
สองเบื้อง
เอ้ยเอ้ยยกขึ้นสูง ขึ้นสูง
โหแม่มือเป็นแฉ่งเป็นแฉ่งพร
จิ้งหน่อยหน่อยจิ้งหน่อยเร็วจิ้งหน่อยเร็วจิ้งหน่อยจิ้งหน่อย
นั่งนั่งอาก็นั่งอยู่อ่ะพรก่อนอาจังสิเอา ไว้ไว้พรก่อนอาจังสิเอาว้ายปะปะขึ้น
จิ้งหน่อยก่อนจิ้งหน่อย
อ่ะพรพรพร
เออ ขันจะไปนะพอด ขันจะไปนะ พอดบนสองมือขันจะไปนะ
อยากไป อยากไป หามอยากไปบ่ อ่ะพรขันอยากไป อ่ะพรพร พรไว้ไว้ แบบได้อีพ่อใหญ่ซ้อนนะพรนะ <laughs> ช่างเด้ ช่างไอหมาน้อยเด้ ช่างไอหมาแทนน้อยเด้ หมาแทนน้อยหมาแทนน้อย กัดหูนกันนะมา กัดหู แม่น้องแทนสักผ้าพี่น้องเอ้ยฝนสิตกอยู่กับสักผ้า เธอเป็นบ้าหรือไงแม่น้องแทน เธอเห็นไหมน่ะฝนจะตกแล้วน่ะ ตกเธอก็ไม่มีห่ม บางครั้งก็บ่มีห่มคือกันผลบ่ห่มบางครั้งก็จะสิแม่จักพื้น มือมันแดดผัดบ่สักเฮ้ยเนาะหำเนาะ มือพ้นตกผันมาสักเครื่องแม่น้องแทน ปาดเป็นตาสีได้ขายอีหลีพี่น้องเอ้ยสวนพ่อน้องแทน มักแตงอ่ะนะ มักถั่วมันคือเรืองนะนี่ มันจืดพุ่นบ่จัก ฮะ แม่นบ่ใบอ่อน กำลังงาม มันพ่อขึ้นข้างแล้วอันนี้นะ
มื้อนี้แล้วที่เฮ็ดข้าง
มาแต่เลี้ยงงัวจังเฮ็ด ของเอาข้างเก่ามาขึ้น แล้วก็ไปซื้อเอาเสือกพาง
จากหลักจะหกหลัก สี่หลักเนาะ เอาสี่หลักก็พอ
เครื่องกลางเด้บ่ใส่บ่ ซื้อเอาเสือกพางมาให้มันไต่ขึ้น
จะฟังย้อนพระอันนี้อยู่ตรง
ฝูงงัวอยู่ก้นน้องพี่น้อง อ่ะพ่อลูกจะอาติงหน่อยติงจะอาติงหน่อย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  โคตร สั่งงานได้ว่าแม่นก๋วยเตี๋ยว อ่ะพ่อนพ่อนอีกอ่ะอาตาอาติงหน่อยอ่ะอาตาอาติงหน่อยเอามือขึ้น อ่ะเอามือขึ้น จะติงหน่อยติงจะติงหน่อยไว้พ่อนก่อน พ่อนจะติงหน่อย ติงจะติงหน่อย ใช่ พ่อนนะแม่ พ่อนนะแม่น้องแทน น้องแทน หนาท่านได้ล่างซ้ำน้องแทนกะ ตะตะติงติงติงตะติงตะตะติงตะตึงตะตึงตะ ตึงตะ ชิวเฮาหั่นนะ อ่ะพ่อนก่อน
อาบน้ำบ่
เขาสิอาบบ่น้ำนะ
พ่อน สองเบื้องลูก อย่าเฮ็ดให้หลานพ่อนนะ
ขึ้นสูงนะครับเพราะ
อ่ะพ่อลูกพ่อน จะติงหน่อยติงตาติงหน่อย
เห็ดเด้อ
เห็นหนาคึมหลาย อ่ะพ่อนพ่อน
ผ่อนเด้อ ผ่อนก่อน ผ่อน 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 ผ่อน
มึงห้ามหม่ำแหละ เฮ้อ
<laughs> จกเข้าไปอีกเลย
หม่ำแหละอย่าจกปากลูก ติง จะติงติงติงจะติงติง
เออพอนพอนพอนเขาก็จะไปพอนก่อน
อยากไป เออย่างย่างไปทางใด เออไป
พอนนะแม่
โหนเว้งกันนะ ได้ไปถือใจแหละ เอาไปตากจ้าบัดนี้ เปื้อน ตากทั้งยาว บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องเอ้ย อากาศดีขนาดมืดครึ้ม อากาศมืดครึ้ม ทุ่งนาสีเขียวพี่น้องเอ้ย ผักเฮากำลังขึ้น ผักกาด ผักกาดกับหอมป้อม ในนี้นะหอมป้อมมันหอมบ่อยากออกซ้ำพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเฮาซื้อมาหว่านใหม่แล้ว เฮาซื้อมาหว่านอยู่อันสวนอัน มักถั่วนำพ่อน้องแทน ซื้อมาหว่านใหม่ เพราะว่าหว่านในนี้นะ มันอันนั้นเลยมันบ่อยากออก มันเป็นดินแหนนแหละพี่น้อง มันเป็นดินแหนนแล้วมันบ่อยากออกมันบ่อยากงามก็เลยซื้อมาหว่านใหม่ ซื้อมาหว่านใหม่ ข้าวอยู่ไสสุกนะ เลาะเบิ่งข้าวในนาก่อนพี่น้อง สิพอเกี่ยวละบ่ ตัวมันออกก่อนมันก็เหลืองแหละพี่น้องเอ้ย ย่านได้เกี่ยวข้าวตากฝนอยู่ มืดครึ้มแนวนี้ ตัวเฮาดำก่อนมันก็เริ่มเหลือง เริ่มฮวงมันใสแล้ว ถ้าฮวงใสแล้วเฮาก็เป่งน้ำออก ถ้ามีน้ำก็เป่งน้ำออกแล้วมันก็สิสุกไวขึ้น แต่ว่าเฮาคือสิบ่ได้เกี่ยวนำดอกพี่น้องเอ้ย สงสัยจะเอาหลานอยู่ เอาน้องแทนอยู่ เพราะว่าอาการปวดหลังนี่แหละ ปีแล้วนี่ก็บ่ได้เกี่ยวเนาะ ถ้าไผติดตามช่องบ่าวฝั่งลาวหรือว่าไอ้บอยนะ เพิ่นก็สิฮู้ว่าปีแล้วนี่เฮาก็บ่ได้เกี่ยวข้าว อากาศก็มืดครึ้ม พี่น้อง ส่วนมากในหญ้าหลายกว่าข้าวปีนี้พี่น้องเอ้ย ฟ้าฝนบ่ดีก็แบบนี้แหละ ขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจเนาะพี่น้องเนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องแคทแหน่เด้อพี่น้อง เพื่อสิได้เป็นแฮงบันดาลใจให้เฮาเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ ที่สำคัญก็อย่าลืมรับชม อย่าลืมกดเข้ารับชม อยู่ดีมีแฮงสุขุสุคน สบายดี